ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ปลาติด
โอ้หลังนั้น หลังนั้นโยมโยมโยมเห็นโยมโยมเท่าตั้ม มาเท่า โอ้เห็นเห็นเห็น โอ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยโยมโยมเลย เห็นนะ ฮะ
เฮ้ยแล้วเนี่ยเอาอีก
ไม่ลุ่นบ่ ใส่
แต้มที่สองครับ
โอ้ พุงกับใส่ของแสบๆ โอ้ยคือดึงขึ้นเนี่ย โอ้ โอ้ยอย่างน้อยก็มีแต้มเท่าตั้มโอ้ยอิหยัง
แม่นตัวนั้นแม่นแล้วแม่นอีกแล้ว
ฮะ อีหลีบ่ เลี้ยงหลังเลยบ่เท่าตั้ม
เออบัดเรียกเลี้ยงหลังไปเลย
ใส่ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะขับมาแรงมาได้เวลาออกหาอยู่หากินแล้วค่ะในช่วง 2-3 มื้อที่ผ่านมาบ้านเฮาฝนตกแห้งจนน้ำแตกแกงเลยเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ระดับน้ำก็กลับเข้าสู่สภาพปกติแล้วค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่น้องมานอนไฮ่นอนนาหาใส่เบ็ดน้ำห้วยน้ำหองค่ะเฮาเตรียมเบ็ดมา60หลังค่ะกับเหยื่อเขียดแล้วก็เหยื่อกระปูเนาะค่ะในช่วงที่เฮาใส่นี่เฮาสิใส่เป็นเหยื่อเขียดลงไปก่อนค่ะช่วงยามเฮาจังสิใส่เป็นเหยื่อกระปูเนาะเดี๋ยวไปใส่เบ็ดน้ำกันเลยค่ะ ได้ยินแต่เสียง
สวัสดีครับ
<laughs> ใส่มาแน่แล้วเนาะ หวังว่าฝนสิบ่ตกมาอีกเนาะเท่าเนาะฟ้าห้องหึมๆมาแล้ว
อ๋อขึ้นเลย
<laughs> บ่เป็นหยังมันตั้งท่าแล้วก็ใส่คือเก่าเนาะ
ครับ เหยื่อเขียดพ่อใส่อยู่ดอกรอบแรก
จ้ะอันนี้แบ่งมาถุงหนึ่งเนาะอย่ามันทับกันเนาะ
ครับขั้นบ่พ่อ รอบยามก็เอากระปูเสริม
แม่นสองอย่างเลยมื้อนี้ลุยเลยเนาะเฮาเนาะ
ครับ
60หลังค่ะมันสิค่ำสิมืดก่อน
หากินน้ำห่วยคือเก่าครับช่วงนี้พี่น้อง
<laughs> ช่วงนี้หากินน้ำห้วยน้ำหองค่ะ <laughs> ไปขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเนาะค่ะทารุ่นน้ำกันค่ะช่วงหัวค่ำเลยเนาะ ชื่อหองแห้งเด้อเท่าแหลมาเลยพุ่นนะ <laughs> เฮ้ย ซูมเข้าไป ไล่ยุงนำ <laughs>
ไข่ตัวบ่มันบ่เปียกฝน
แม่น ม่วนนี้มันอยู่อันใต้หลังคาเด้
ฝนก็สากมาหน่อยเดียวครับ
<laughs>
พอแต่ หนหวย <laughs> ดินบ่ทันเซาไงอยู่
เออแม่นอยู่ ใครอยู่เราเฮ็ดเถิบนี่ไว้เนาะเฒ่าเนาะนี่พอได้หลบแดดหลบฝนค่ะ
ไปเอาไปได้เวลาแล้วตัว
ไปซั้นนะไปเลย
ไปครับของเตรียมไว้แล้ว
ไปยามเบ็ดนำกันค่ะ
ไปเอา
เอาเขียด อ่ะข้อยสิเอา
อุปกรณ์ก็หลายๆดอกมื้อนี้
อุยุอะยะอยู่ <laughs> ไปลุยเฮาลุ้นเบ็ดนำกันค่ะ
ไป
ใส่ละทางลงไป ไปหลังแรกเฮาเป็นจั่งใด
หลังแรกหลังแรก โอ้เขียดยังอยู่ ถึงบ่
เหยียดคิงนิ่ง
บ่เห็นงานไหนเนี่ย
มันเรียบร้อยแล้วต้นเฒ่า
โอ้เรียบร้อยอีหลีตัวนี้
มันบ่ตีงเลยนะ
บ่ถึงอีหลี เปลี่ยนก่อน
เอาคู่กระปูมาข้อยถือให้มา เจ้าถือเอาถุงเขียดเจ้า
โอ้ถือสวบ
ข้อยย้านข้อยพาคู่กระปูเจ้าขวมลงนี่ดอกจ้ะ มันบ่ตีงนะเฒ่า
ช่วงนี้มีแต่เขียดตัวน้อยนี่ น้ำลดบ่วะ ก็บ่ลดนะ
ดิ้นดีอยู่เขียดตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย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 
อิหยังเฒ่าฮะ ใส่โอ๊ยขอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ละ
โอ้งามๆเลยเถอะของทั้งไตก่อนเห็นบ่
ฮะ โอ้ยเห็น อุ้ยอู้
โอ้โหโอ้โหโอ้
อุ้ยงวบเลยคือสั่นแท้บัดนี้
โห มึงลงไปโอ้หลุดแล้วโอ้โห
อู้ เอาสวิงแน่
มาที่
ว้ายอย่าหลุดเด้อเอาถุงเขียดมาก่อน
กำเขียดเด้อ
อู้จะอิหยังอุยุอะยะอยู่บัด เอามือเอามา ว้าย
โอ้โห
งามๆเลยค่ะขึ้นมาเท่าทั้ง
ขึ้นโคครับแต้มแรกมาแล
โอ้ย สั่นหลาย
้ว
เสียดายที่บ่ได้ลงไปรุ่นไกลๆ
เอา
<laughs> อ้าว
ละ
แต้มแรกค่ะงามๆเลย
กำแตกไปด้วยนี่
อ้าว
กำมัน
กำมันๆใส่งามๆ ป๊าดหน่อยเดียว นั่น
ว้าวมาแล้วครับแต้มแรก
ได้แต้มนี่ดีเลย
มาตะเวน มาสยาม
โอ้เขาทาอยู่ ช่วงนี้เขียดยังทำงานได้ดีเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าเสียอย่างเดียวเริ่มหายากละ เนาะเฒ่าตั้ม
แม่น
แต่ก็บ่เป็นหยังคันแม่นหายากเฮาก็
ถ้ามัน
ต่อไปก็สิได้ใช้เป็นกระปูแล้วค่ะเพราะว่ามันก็เริ่ม มีลมเย็นๆแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
เขาหน้าหนาวก็ใส่กระปู
กระปูแล้วบาดนี้คัดใส่เอาเลยแล้วบาดนี้
ได้ลัง เฮ้ย
จริงบ่ฮะ
เฮ้ยลังเอาอีก
มีลุ้นบ่
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่
แต้มที่สองครับ
โอ้ หอยโอนต้น
หอยอ่อนต้นหอยอ่อนต้น
โอ้ย งามๆอยู่ตัวนี้ นี่ ปลาป่นปลาแกงแต่ว่าตัวตึงๆเลย ซ้อนกันมา
นี่
โอ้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  งามๆค่ะ หกขนาดเนาะ
นี่
โอ้
อันนี้
ย
ยังงามอยู่
งามๆค่ะบ่ขี้ร้ายเด้ปลาใส่นี่
เออ
2 แต้มละค่ะ
แต้มมาแล้ว
โอ้ยเริ่มมานแล้วเฒ่าตั้ม โอ้ยมันพันเกี่ยวเนาะเฒ่าเนาะ หลังออกพรรษาแล้วก็เริ่ม มีหมอลำบึ้มบั่มบึ้มบั่มได้เนาะเฒ่าเนาะ
เขา
บุญกฐินบัดนี้
ช่วง
บ้านนั่นบ้านนี่
เขาหนาวมานี่ แม่นแล้วแหละ
ม่วนเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ม่วนกุ๊บเลยบ้านเฮา จะได้
ใส่เบ็ดน้ำคู่หวยเลย เสียงมันลำหึมห้ำหึมห้ำแล้ว
มีเพลงฟังพร้อมโอ้เขียดยังอยู่ตัวใหญ่ฮะ
เรื่อย
ใส่ระเบียดเฮา โอ้ยเตะต่ออีกแล้ว
อุ้ย
หือ
อุ้ย
อิหยัง
นี่ตัวปลา
ฮะ อ้าว
นี่
มีแต้มอีกแล้วค่ะ
มาอีกแล้ว
โอ้ ยพูนน่ะ เพิ่น
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เอ้าลงบ่ได้สั่นแฮงเอาถุงมาเฒ่า
เริ่มสั้น เริ่มเปื่อยได้น้ำ
ข่อยย่านข่อยมื่นลงหันให้เฒ่าต่ำเอาขึ้นมาก่อนค่ะ
โอ้ยพันเกี่ยวอีกแล้ว
มาเฒ่าเลิกบ่
โอ้
ระวังเมินเด้อ
ต้อง คอยย่างคอยเนี่ยมึน
อ่ะสวิงใส่เนี่ย
น้ำลดลงละมื่นเร็วๆเด้เนี่ย เอ๊ะ
เมินคักแล้ว
ซ้ำแต้มที่สองเลย
ปลาป่น
ฮะ แต้มที่สาม
หมานเด้นี่
มัน ยามเบ็ดบ่ทัน
บ่ได้หมานส่ำนี้เด้ยังสิหมานไปหน้าอีกอยู่เด้นี่ นี
เออ่
3แต้มค่ะ
พอครับ
อ่ะเฒ่าอ่ะเขียดเจ้า
เขาก็เงียบต่อเนื่องเลย
บ่แม่นมันสิเคิ่งทางแล้วบ่เฒ่านี่
หลายเครื่องแล้ว
อิหยัง
เฮ้ยแม่นตัวนี้เขา
ฮะ
แม่น
แม่นหยังคือสิบ่จริง
เรียบร้อยแล้ว
แข็งแกแด่บ่
เฮ้ยเจเด้
เฮ้อ
นั่นดิ
โอ้
<laughs>
ยปลาคอน้อยมาบ่เป็นหยังช่วงนี้แดดดี
โอ้ย
ไปเป็นแดดคราวเดียวซะ
มาแต้มครับมาแต้ม
แต้มที่4ค่ะ
เดี๋ยวตัวที่ได้กินแรง
<laughs> อ้าว ช่วงหัวค่ำมันปลาหน่อยตัวออก
มันก็ดึกเกิดดิล่ะ
<laughs>
<laughs> มันคือบ่มีปลาใหญ่มากิน
เอ อ เอ้ยอุตส่าห์เว้าไปทางอื่นเหรอ <laughs> ฮะลมวีวีมาแล้วเด้ เย็นจ่อยๆเด้อบาดนี้
ใช่นะเย็นนะ เด็กมามันก็สิเริ่มเย็นก็
แม่น โอ้ยนอนหลับสบายเลย ลมวีวีจั่งซี้
โอ้ยหลังเดียวกับหลังนั่น
โอ้ยหลังใดก็บ่ตีงเนาะเฒ่าต่ำเนาะตีงแต่เขียดดิ้นเว้ย
คือแต่หลัง คือแต่ช่วงแรกๆครับ
<laughs> ไคตั่วยังได้โตอยู่
นี่แล้วขาดก็พอแล้ว
แม่นความเจ้า เบิ่งทรงเราสิได้ส่ำนี้ล่ะเฒ่า
นั่น
เบ็ดเราสิเบิดแล้วแหม หึ อิหยัง
เป็นจังซี่
เออ
อุ้ยปลาตัวน่ะ
ฮะ
ปลา
ปลาอิหยังคือเป็นจั่งซั้น
โอ้ย นั่น
เอ้า
อุ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
ตัวใหญ่เลย
ไส
พูดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
หลักฐานยังอยู่
เต็มปากเลย
เสียดายเดะเนาะโอ๊ยตัวนี้ละเฮ็ดกินแลงพอดีจึ่งบ่ได้โพดเอ้า
เอากำไว้
โอ้ยตัวงามๆเนาะเนาะ
หมู
บ่แม่นหลังสุดท้ายบ่ล่ะนี่
อีกมีอีกอยู่หลังคือสองหลังนี่แหละ
แม่นบ่ โอ้อะปลดก่อนซั้นนะ
หาอยู่ ฮะ
โอ้ตัวงามๆอะลงถุงไปค่ะอันที่ห้า
งามเลยครับ
<laughs>
แต่ละตัว
หลังนั้นเป็นได อ้าวยังทำงานอยู่ โอ้ย
ยะ <laughs> ตลอดแค่เลยแต่ว่ามีตัวงามมีสองตัว
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว ได้โตไปเฮ็ดแนวกินก็ดีล่ะค่ะยามรอบแรก
ครับ
ไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินค่ะเดี๋ยวถ้ากินข้าวแลงนำกันค่ะ
หากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ รุ่นนี้เศร้าไปแล้ว
แม่น
งามปันยัง เอาเถอะ เฮ็ดเป็นแต่คั่วปลานี่ละค่อย
<laughs>
<laughs> ได้กินค่อยเมียเฮ็ดได้กิน
เอาน้ำออกกันจักหน่อย
หอมเลย
มันจะลง
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยังกินครับผักคือหลายแท้
ออมจ้ะ
ออม
ออมปลาใส่ดอกแค
ดอกแคใส่ผักกะแยง
แม่นค่ะ
ปลากับปลาตัวสองตัวนะที่มันเรียบร้อยแล้วครับ
แม่น พอดีเลยเฮ็ดแนวอยากแนวกิน
เฮาก็บ่ได้กินโดนแล้วล่ะเมนูนี้
แม่น ออมใส่ข้าวคั่วค่ะทางอุบลสิออมใส่ข้าวคั่ว
นี่ครับเครื่องปรุงก็ประมาณนี้แหละ ข้าวเดียวเนาะสุก
ใส่ผักกะแยงหอมๆจักบาทเบิ่ง
เมนูนี้แป๊บเดียวสุก
แม่นจ้ะสุมไฟใส่เลย
อีกหน่อยก็ได้กินข้าวครับ สุดท้ายครับ
โอ้
โอ้ย
กรอบดีคัก
บ่ทันบ่เข้าเนาะสุกเนาะ
โอ้ยปลาสุกบ่ยากเลยเฒ่า
สุดท้ายครับผักลง
เป็นสองผักเลย
ผักกะแยง
อ้อเต็มหม้ออะยะบัดนี้
เต็มย้อนผักนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ปลาน้อยสองตัว
ข้อยมักกินผักเด้เฒ่า
อันนี้ผักอัน
ดอกแคเรา
ดอกแค่ยุบไว้อยู่เด้นี่
แม่น
ถือความร้อนคราวเดียวยุบนี่
อืม
ครับ วันนี้ก็ใส่ข้าวคั่วนี่ข้าวคั่ว
ทีเด็ดมันเด้น่ะ
นี่เอา ข้าวคั่วพอไป
ยุบแล้วบ่เฒ่า
ยูดออกไป
พอดีนั่นละ
ใส่เลยเนาะ
อืม
สูตรเพิ่นนี่ต้องใส่ข้าวคั่วไปนำ นั่น น้ำที่ข้นเด้บัดเนาะ
<chuckles> หอมบ่บัดนี้
เริ่มหอมเว้ยหอมข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วใหม่ๆเด้นี่
อืม อืม แม่น อืม จ้ะ
ร้อนแล้ว
ร้อนแล้วเฒ่าเอ้ย
หม้อนี่ หาแนวจับ
เราสุมไฟใส่คักแรงเด้
ไป
เบิดเยอะเนาะเฒ่า
นาน
อืม
โอ้ยหอมคักเลยพี่น้อง
หอมข้าวคั่วคักเนาะผักกะแยงโอ้
อายทวนๆครับแนวกินเฮา ตำหุ่งใส่กระปู
แซ่บคักล่ะมื้อนี้
มีข้าวปุ้นพร้อม อย่าฟ้าวทำปูเอ้ย แกงบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> เพิ่นอยากคือใดบุ
<laughs> ปู่ก็สิว่าโอ้แนวกินมื้อนี้แหม โอ้ยหมานค่อยๆหนึ่งจั่งใดแนวกินคือหลายแท้เหอ <laughs> พู้นน่ะ เพิ่นถือกินอั่นหอมข้าวคั่วกับผักกะแยงซั้นแหล้ว
เพิ่นหิว
เพิ่นว่าเร็วๆเพิ่นว่าเดี๋ยวมื้ออื่นปู่สิให้หมานๆเพิ่นว่า
ผักกะแยง
โอ้ ย ใส่ไปโลดเฒ่าเอ้ย
ผักกาด ข้าวปุ้น
ให้มันอุดมสมบูรณ์
ให้เพิ่นเบิดซุอย่างคือเก่านั่นล่ะ
อืม แม่น
ไปก่อนบาด
มื้ออื่นเช้ามันหมานเด้อปู่เอ้ย
เด้อยังมาขึ้นบ่มา
<laughs> บ่ว่าแต่ปู่เดะหิว <laughs> ลูกหลานก็หิวคือกัน
หิวแล้ว
มาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มาครับมาพี่น้องมา
โอ้ย
เอานี่ก่อนนี่ตอนปลาข่อยเห็นบ่
แนวกินเรานี่สุดยอดอีหลีเนาะ
จานคั่วข่อย
อืม
ขอต้องเอาพุ่งไปกับ
อืม
นี่เด้
มีแผนตั่วนี่เฒ่านี่
กับใส่ <laughs>
พุงกับไส้ของแซ่บๆอืม
โอ้
อืมจั่งใดก็ต้องแซ่บต้องอิ่มไว้ก่อนเนาะเฒ่าตั้มเนาะพู้นน่ะโอ้ย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ตำบักหุ่งใส่กะปูดองมื้อนี้ อ่อม ดอกแคนี่ของโปรดเลยเฒ่าตั้ม
ใส่ออมนี่สิแซ่บเด้ดอกแค่
สมอยากคักเฒ่าตั้ม
ตำบักหุ่งก็แซ่บเลย
ตำให้เฒ่าตั้มโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ ว่าอยากกินตำบักหุ่ง
โอ้
ตะไคร้
ตะไคร้ต้นตะไคร้ต้นใหญ่อยู่
อืม อืม
อืม
สวงบ่
อืม ดีตับ
ตำบักหุ่ง ใส่กระปูดองค่ะช่วงนี้ตำบักหุ่งสิแซ่บขึ้นมาหลายเลย มันได้ใส่กระปูดองเนาะ
อืม
เจริญอาหารอีกแล้วเฒ่าต่ำมื้อนี้ บ่เป็นหยังหรอกเนาะเนาะ
อืม
<laughs> มันแซ่บ นี่
อืม
คัก ผู้มักนี่ผักกะแยงนี่ กินกับตำบักหุ่งก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง หยุมใส่เลย กินได้เบิดว่าแต่ มันเป็นผัก
อืม
ได้กินแนวแซ่บบ่ปากเลยเฮาต่ำ
อืม
คักขนาด
บูดง อืม
แซ่บ
ครับ
ดองประมาณ 4-5 มื้อพอดีพอดีกินเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
แขวดีๆยำพวดพวดไปเลย บ่แม่นน้อยๆเด้ตำบักหุ่งเป็นกระซ้ำพู้นเดะนี่ จะเหลือบ่นี่เฒ่า
อืมบ่เหลือ
ยามรอบแรกนี่ได้โตมาเฮ็ดแนวกินนี่เราพอใจละเฒ่า
มือหากินไหนสิล่ะมือหมานบ่หมานแน่แหละ
แม่น แต่ว่าเว้าถึงอะ
ต้องทำเรื่องธรรมดา
มันก็บ่ได้ขี้ร้ายเดะเฒ่า
ก็ได้อยู่เนาะ
เราได้จักโตหนิ 4บ่
4-5 ตัวเด้
4หรือ 5โต บ่ได้ขี้ร้ายเดะนี่ปลาก็โตงามๆอยู่
อืม
มื้อนี้ฝนบ่ตกไคอยู่ตอนกลางคืนเนาะเฒ่าเนาะพอได้ลุ้นตอนเช้าคักๆแหน่
แม่น
ถ้าลุ้นตอนเช้าพู้นล่ะมันสิหมานบ่หมานถ้าฝนบ่ตกก็น่าสิพอได้ลุ้นอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
แม่นครับ
เอาคันซั้นกินข้าวกันค่ะ
อืม
ถูกใจเพิ่น <laughs> ไปค่ะลุ้นเบ็ดนำกันค่ะ
อืม
รอบเช้าสิเป็นจั่งใด
เงียบๆอีกคือเก่า
<laughs>
บ่ยินเสียงปลาสวบว่ะ
สวบอยู่ มันหั้งสวบอยู่ในพู้น
โอ้เห็นบ่ เก็บเอาเขียดคือเก่า
โอ้ ย <laughs>
ไว้ได้ปิ้งโอ้เย็นเรียบร้อยตัวนี้
ใส่ถุงไปนำเถาะเสียดายมัน
อากาศเย็นบ่วะ
เฒ่าตั้มไปแบบเร็วเลยเพิ่น กู้เบ็ดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวบ่กินเลย มันจะเบิดป่า
<laughs>
เฮ้ย
กบน้อย
กบ
โอ้มิดอิ่มซิมเว้ยหลังได้ก็ได้
โดด
กู้เฮากู้กู้
โอ้ยได้โตเป็นดีเด้อ มือนี้เด้อ
<laughs>
มือบ่หมานมันก็จังซี่โลดเด้
อุ้ยมันออกตัวไว้ก่อนเนาะมื้อนี้
มือบ่หมานนี่สิเฮ็ดได้ก็บ่ได้
เออ
บัดมือหมานนี่ บ่เท่าบ่ข้าวกินมันข้าวกิน
บ่อยากได้ก็ได้บ่เฒ่า
เออ
<laughs> กู้ไปก่อน เบ็ดเฮาเหลือหลายอยู่
เบิ่งส่งแล้วปลาบ่ฮอดก็บ่สวบเขียดแหม
รอบหน้าเฮาอาจจะต้องเปลี่ยนเหยื่ออีหลีล่ะเฒ่า มื้อนี้รู้สึกว่าขาอ่อนเนาะเฒ่าเนาะ
อ่อนแอแด้ <laughs> โอ้ย
<laughs> ย่างอ้อมทีบอ้อมห้วยอยู่
ผลงาน
หน <laughs> โอ้
<laughs> เบ็ดสิเบิดแล้วบ่ทันได้บ่โตอยู่เฮ้ย
ย เออ ฮะ
เฮ้ยได้อยู่มีอยู่
อีหยัง อีหลีบ่เฒ่า
อุ้ยตื่นเต้น
ใสๆๆอ้าวเหลืองอุ้ยหุยอ้า
โอ้ยบัดสิได้
โอ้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  โอ้โอ้มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> ปลาสีทอง <laughs> โอ้ยโอ้ยดีแล้วเด้อเฒ่าเอ้ย
ปลา เออ
โอ้ยย่างมาจนว่าเบ็ดจนสิเบิดจนสิสุดห้วย
อย่างน้อยก็มีแต้มเด้อ
<laughs> ดีใจกว่าความหมานอีกเนาะเฒ่าเนาะโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ได้ตัวหนึงอ่ะดีใจแล้ว
<laughs>
อย่างน้อยก็มีแต้ม บ่เหี่ยว
อ้าว
ไป
ได้โตก็ดีแล้วล่ะ
โอ้ยตื่นเต้นอีหลีว่ะ
<laughs> คักกว่ายามมันหมานอีกยังวะโอ้ย
ไป
ไปเฮา
เบิดแล้ว
ไปเรื่อยๆ เบ็ดเฮาบ่ทันเบิดหาเทื่อมันได้เติมเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> มิดอิ่มซิม
ดินบ่เขียดดิน
ฮะ
เฮ้ยติดปลาติด
ฮะ โอ้หลังนั้น หลังนั้น
ไป
โยบโยบโยเห็นโยบโยบเฒ่าตั้ม มามาเฒ่า อู้ อู้คือดึงขึ้นแท้ โอ้ โอ้ยอย่างน้อยก็มีแต้มเฒ่าตั้มอุ้ยยวบยวบเลย
โอ้ ย
เฒ่าตั้มมันงามอยู่ได้เฒ่าตัวงามค่ะตัวงามเอาสวิงสวิงอะ
ทิมเบ็ดเลย ทิมเบ็ดเลย
ปลอดภัยไปก่อนเด้อ
โอ้ย
โอ้ยกินเลิกกินเลิก
บ่ต้องห่วง
โอ้ ย
มาแล้วครับมาแล
โอ้ยงามง้าม
ว
โอ้ย งามงามเลยค่ะ เออ
<laughs>
เห็นบ่เบ็ดบ่ทันเบิดมีความหวัง กินบักเลิกเลย โอ้ย
เอาละ
สมาดีใจคักแท้มื้อนี้แหม เฮ้อเฒ่า
เครื่องบนเครื่องบนเครื่องบาเครื่องของกู
<laughs> ย่างมาปูเอ้ยอยู่ใส่เด้อปูเอ้ยปูเอ้ยอยู่ ลงถุงไปก่อน
นี่ทำไมค่อย้บ่
เอ ย
เสียค่ายางเลยเนาะ
แม่น
ยางอ้อมห้วยอยู่เว้ย
สิไข่แน่เว้ยโอ้ อ้าว
นั่น
มาละละเฮาเช้านี่ได้แต้มก็ดีแล้วเนาะเฒ่าต่ำ แดดแจ่มแฮง อิหยัง
แม่นตัวน่ะแม่นแล้วแม่นอีกแล้ว
ฮะ อีหลีบ่ เลี้ยงหลังเลยบ่เท่าตั้ม
เออบัดสิได้ก็เลี้ยงหลังไปเลย
ใส่ หอยโอนต้นเลย
ต้น หอยอ่อนต้นหอยอ่อนต้น
ดึงไว้เท้าดึงไว้ นี่ อีกหนึ่งแต้มค่ะอ่ะสวิงเท้าโอ้ยมันจนอันนี้
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาขึ้นโคกเข้า
ปลาเทิงอากาศ ไปเท้า ปาด ติดเลี้ยงหลังเขาตั้ม
เฮ้ย นี่ว่าตีเลี้ยงหลังอยู่เด้
<laughs> ว่าธรรมดาได้นี่ อยากได้กินป่นปลาอีหลีอยู่ดอก
โอ้ยขอตัวโลโด้เด้อปู่เอ้ยบัด
<laughs> ขอเอาเท่าขอเอาเบ็ดเฮายังอยู่ หาเทื่อมันได้ใส่โลบ่แน่เด้
ได้คืบอยู่เอาศอก
<laughs> เอาก็อยากหมานแห้งๆเนาะ มันหยัง
ปลาบ่นี่
ใส่
บ่แม่นบ่
<laughs> มันของ
เออโอ้ยเห็นขอนไม้ว่ามันปลา
โอ้ ย แต่ว่าถือปลาได้แบบนั้น มันของรูดไหม
ว่าตัวปลาขอนไม้ดำๆทางที่ไทย
นี่มองได้ละหึ มานบ่หลังสุดท้าย
บ่เห็นว่ะ โอ้คนนี้มัน
เบ็ดถอนบ่
สองหลังแม่สองหลัง
สองหลัง มีโตบ่มีโตบ่
นี่อิ่มขึ้น สองหลังเลย
<laughs> มิดทั้งสองบ่
เออ
อ้าวมิดกับกู้เบ็ดก่อนค่ะ โอ้ เกินขาดอยู่เนาะเท่าตามเนาะ <laughs> ยามมาจนว่าเว้ยประมาณช่วงถ่ายยังไข่อยู่ เอาขั้นสันเดี๋ยวให้เท่าตามเพิ่นกู้เบ็ดก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวจังไปเบิ่งผลงานรวมเฮานำกันเนาะ
นะครับพอกันอยู่เถียง
เมื่อยแอแหล่น้ำแดดได้เดียวนี่
ผมว่าเถียงเย็นๆ
เอาหุ้มไม้นี่นะเท้า
ท้ายนี้ได้ถึง
จ้า
ปลา เอาอันนี้ลงไป
มา
ขายนี่แหละ
เบิ่งผลผลิตเฮา ยอดบักม่วงหิมพานต์ ไว้ถ้ากินกับก้อยปลาพอดีเลยเนาะ
แกงพอดีคือปลากิน
มาเบิ่ง ผลงานเฮาค่ะ โอ้ยมันข้าอยู่มันโคโลเคเลก็ยังพอได้ไปปนไปแกงอยู่เนาะ เอามาเบิ่ง
งามๆอยู่เด
นี้่เหลือเฮ็ดน้ำอย่างน้ำกินค่ะ3 ตัว รอบเช้ากะ
สามเดือน
ได้3 ตัว
ปลาทองตัวหนึ่ง
ได้6ได้เนาะเถาเนาะ6 7 8 8บ่มื้อคืนเฮาเฮ็ด2เนาะ นี่ตัวงามๆอยู่ค่ะ
งามอยู่เด้ ปลาช่วงนี้มีคันมันกินเบ็ดมันก็มีแต่ตัวงามแหละ
แม่นอยู่ค่ะมันกิน ประเด็นกันคือมื้อนี้ก็คือมันเป็นบ่ค่อยกินจังไดดอกตามที่จริงนี่เหยื่อเขียดนี่ใส่แต่ละเทื่อเฮาค่อนข้างมั่นใจเลยได้ว่าถ้าระดับน้ำนิ่งๆเนาะจักมันเป็นน้ำหยังก็บ่ฮู้ล่ะมื้อนี้ ปลามันบ่อยากกินเขียด
อาจจะได้เปลี่ยนเหยื่อหากระปูเบิ่งก่อน
เอ อ
รอบหน้า
พอได้ไปอยากไปกินอยู่ดอกเนาะเฒ่าต่ำเนาะปลาก็ตัวงามๆอยู่ค่ะ
ครับนี่
มันหังบ่คือความคิดปานใดเนาะบ่เป็นหยัง
มือบ่หมานก็จังซี่แหละครับพี่น้องมือหมานก็โอ้ย
จ้า หมานแห้งเนาะ
เต็ม ได้หาบได้หาม
เออเรื่องปกติเรื่องปกติหาอยู่หากิน
มือบ่หมานก็ ขอรอแค่แลกิน
<laughs> ป้าเฮาเก็บของกลับบ้านค่ะเดี๋ยวจังมาหาใส่ใหม่เนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีคะ
ไปครับ สวัสดีครั่บพบกันคลิปหน้าครับ
<laughs> ปนเนาะเสาร์นี้เนาะ
ปน โตมันเรียบร้อยปนเลย
<laughs> ปนเลย